นี่ครับพี่น้องนี่คือ ใบตัดไม้โดยเฉพาะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับตัดได้ทั้งสองทางเลยครับราคาประมาณ290 280 บาทนะครับป๋า โอ้คมแห้งครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับป๋า นี่ครับพี่น้องเป็นใบ ตัดไม้โดยเฉพาะครับราคาประมาณ280 290 บาทครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะเป็นหู้ป่ะครับป๋า ครับป๋า
เขาก็อยู่กับเฮานั่นว่าเขาเฮาฝนโนนน่ะ
อ๋อฝนเอาอีกมัน เขาซื้อมาเตียนหนึ่งนี่เขาใส่ได้หลายเถื่ออยู่เนาะใช่ไหมครับป๋า เขาตัดไม้ใหญ่ประมาณส่ำใดได้ครับส่ำแขนนี่ป่ะ
รุ่น นี้ก็ได้
รุ่นนี้ก็ได้ป่ะครับ โอ้ ไม้ใหญ่ประมาณรุ่นนี้ก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าต้องเชี่ยวชาญจังหน่อยครับนี่ แล้วสิเป็นหูแบบนี้เนาะ ตัวเขาดีแห้ง ใส่กับเครื่อง2จังหวะก็ได้4จังหวะก็ได้นะครับ ใส่เบิดเพิ่นว่า
หนึ่ง
สมัยตะกี้1,100ซุมื้อนะครับประมาณ
มันซื้อโดนแล้วนี่อยู่ประมาณ1,200หรือพันนี่ละ
อ๋อมันเป็น
อันนี้มันใกล้สิเบิดแล้วนี่เพชรมันใกล้เบิดแล้วนี่เนี่ย
เอาไว้แต่เจียบ่ครับ
เจ้าขันมันบ่เข้าก็เอาขันใส่เคียงตาหนา
อ๋อ
เร่งเคียงมันก็ฝน ฝนแขวมันฝนเนี่ยสมมุติว่า ใบเนี่ย บอกตัวอย่าง นี่ ตอนนี้มันเบิดแขวแล้วเนาะ
อ๋อครับผม
มานี่ครับมันบาดนี้มันเบิดแขวนี่ติดเคียงขึ้นกับฝน เนี่ยฝนมันอ้อมแก่แก่เลยเนี่ย
ห่อตัวนี้ใส่ครับตัวนี้ใส่บ่
เอาตัวนี้ใส่ใน
ตัวนี้ใส่เครื่องตัดหญ้า
ใส่เคียงตัดหญ้ามองที่เฮาเอาตัวนี้ใส่นี่หู้เดียวกันบ่นี่
อ๋อหูเบอร์เดียวกัน
บาดนี้ก็ขันใส่ อันนี้มันอัดตัวนี้เบิดแล้วนี่เนี่ยฝนบ่เข้าก็คือฝนเอาเองบ่ได้ไปจ้างเขาฝนยาก ซื้อตัวนี้มาคือเดียวเลยนี่
เขาซื้อใบนี้มานี่เขาอยู่ได้ประมาณ
ถ้า อันนี้ถ้ามันบ่ถึงลวดน้ำบ่เหียมันก็ได้อยู่20 ตันเที่ยวละ20 ตัน
อ๋อ ตัดอยู่
20 ตันถึง 30 ตัน
อายุการใช้งานมันล่ะครับ โดนบ่
เว้าเรื่องบ่เบิดง่าย เว้าเรื่องเบิดอีก บ่ขาดแต่ 100 200 ตันนี่ว่าสิเบิด
โอ้
เนี่ย
จนกว่าสิหมดคม
เออ จนกว่าสิเบิดคมเนี่ย
100 200 ตันจังสิเบิด
แม่น
เออ นี่ครับ อันนี้ครับ ซุมื้อนี้ แต่กี้ประมาณ 1,000
แต่กี้ 1,000 ประมาณ 1,200 นี่ละ
1,100 1,200
เออ 1,200 นี่ละ
บ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับนี่ผู้ใดสนใจนี่
เออ เออ อันหมู่นี่ผู้บ่ชำนาญ ผู้บ่ประสบการณ์สิบ่ค่อยรู้ดอก หมู่นี่มันค้ามาโดนมันสิรู้
แม่นอยู่ครับ อันนี้เพิ่นซื้อไม้ยูคาโดยตรงครับ พี่น้องนี่ครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ ขอบคุณครับ